หลายคนคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยต้องมีพรสวรรค์แล้วก็เก่งมาแต่เกิด วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าทำไมบางคนถึงสำเร็จมากกว่าคนอื่น คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดา เป็นวันที่มีพลังได้ วันนี้เราอยู่กับหนังสือชื่อว่า Outliers: The Story of Success เขียนโดย Malcolm Gladwell ครับ Gladwell บอกว่าไม่ใช่แค่นั้นครับ เบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยมีอะไรอีกเยอะแยะเลยครับ เช่นเวลาเกิด โอกาสที่เข้ามา วัฒนธรรมที่เติบโต แม้กระทั่งใครเป็นพ่อแม่ครับ ยกตัวอย่างเช่นบิล เกตส์ที่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่อายุ สิบสาม ครับ ในยุคที่ไม่มีใครได้แตะคอมเลยนะครับ หรือ The Beatles ที่เล่นดนตรีทุกคืนในคลับเยอรมนีวันละ แปด ชั่วโมงครับ จนเก่งเกินคนทั่วไป หนึ่งในแนวคิดที่โด่งดังที่สุดจากหนังสือเล่มนี้คือกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงครับ Gladwell บอกว่าคนที่เก่งมากๆในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมักฝึกฝนอย่างจริงจังมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ชั่วโมง เช่น นักดนตรีที่ฝึกซ้อมตั้งแต่เด็ก โปรแกรมเมอร์ที่นั่งเขียนโค้ดจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน นักกีฬาอาชีพที่ฝึกตั้งแต่ยังเรียนประถม มันไม่ใช่แค่พรสวรรค์ครับ แต่มันคือเวลาที่ลงมือทำอย่างตั้งใจ และนั่นแหละครับทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเราได้ลงมือจริงๆหรือยัง อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือช่วงเวลาเกิดมีผลต่อความสำเร็จครับ Gladwell ยกตัวอย่างนักกีฬาฮอกกี้ของแคนาดา พบว่านักกีฬาส่วนใหญ่ครับเกิดช่วงต้นปี คนที่เกิดปลายปีมักตัวเล็กกว่า โดนมองข้ามและพลาดโอกาสไป นั่นแปลว่าระบบคัดเลือกอาจทำให้พรสวรรค์บางคนเนี่ยหลุดหายไปแค่เพราะเดือนเกิด Gladwell พูดถึงวัฒนธรรมของความพยายามครับ เขายกตัวอย่างชาวนาในเอเชีย เช่นจีน ญี่ปุ่น ที่ทำนาแบบขั้นบันได ต้องขยันมากๆ ต้องอดทน ต้องทำทุกวันไม่มีวันหยุด สิ่งนี้ฝังเป็นรากลึกลงไปครับ กลายเป็นวัฒนธรรมแห่งความขยัน ซึ่งสะท้อนออกมาในการศึกษานะครับ เช่น การทำข้อสอบของเด็กเอเชียเนี่ยใช้เวลานานกว่าชาติอื่น อีกเรื่องหนึ่งคือพื้นฐานครอบครัวครับ เด็กที่โตมาในบ้านที่พ่อแม่ส่งเสริมให้พูด ถาม เจรจา จะกล้าแสดงออกในโรงเรียน กล้าพูดคุยกับครู หรือแม้แต่ในชีวิตการทำงาน ในขณะที่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งครับ ถูกสั่งอย่างเดียวเนี่ย อาจจะเก่งเท่ากันนะครับ แต่ขาดความกล้าในการใช้ทักษะ นี่แหละคือช่องว่างที่ทำให้คนสองคนที่เก่งพอๆกัน ประสบความสำเร็จไม่เท่ากัน หนังสือ Outliers สรุปให้เราเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณเก่งแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณได้โอกาสและใช้โอกาสนั้นอย่างไร คนที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยไม่ใช่คนที่เกิดมาโชคดี แต่คือคนที่ใช้โอกาสได้ดีที่สุด และไม่มีอะไรมาแทนที่ความพยายามได้